เบาเอกเจ้าฮูบอแค่
โอ้เอากันเลยเอากันเลยบัดเนี่ยเอายู
นี่ครับบรรยากาศครับ
แค่ได้แค่ได้มาไล่เอาสิ
ทูบเบอร์ถ่ายยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ถ่ายยูทูบเบอร์
หลังจากน้องลงเวทีมาเรียบร้อยแล้ว
เขียนหลายวะ
คนหนึ่งอยู่ห้องคนหนึ่งอ้ยู่ตากแดดครับอยู่ตากแดดมันเสียเปรียบเลยครับ
ขางๆไอ้ร้องปอมแปม นั่นพอการใช่ครับ
ไทยกล้องหน้าตัวค่ะ
เออ
โอ้ทายกล่องนาละบัดนี้อันกลับหัวกลับหางอยู่บัดที่นี่
นั่นครับ
สิมา มาตัวเนาะ
รับเชิญบ่นี่รับเชิญบ่นี่
นี่ครับ
เอาไปหาศาสตร์มาปูน่ะนะเวที เรียกเป็นนักเล่าสาว เออหาศาสตร์ รายงานสถานการณ์ตอนนี้
อย่ามายืนอย่ามายืนไก่กูเด้อ
ตอนนี้อุ๋งอิงก้าวเท้าซ้ายขึ้นแล้วเวที
นักข่าว เพิ่นหัวเห่าเนาะเพิ่นเห่า
แล้วก็เรียนมาทั้งหนาที่บัดที่นี่
ตอนนี้อุ๋งอิงกำลังร้องเพลงค่ะ
เพิ่นเลยว่าอีล่าไม่ต้องพูดจะฟังว่าซั่น
นี่พอการใช่ครับ
ผู้เดียวก็ได้
อ่า
กีฬาตอนนอก นี่เราก็อยากบอก
ฝั่งนี้ก็อีลากับปอมแปม
ได้จะบอกนะ
ไอพี่ปอมแปมแปลก
น่าฮักทั้งคู่เลยพี่น้อง
ตอนนั้นอีลากับแปรใหญ่เลย
มักหลายเขียนมาไล่กลับหลังชอบชอบ
คือหลานกับหลัง
กลับหลังตีมือไล่สดได้มามีให้นะ
ยูสัตว์แจก เย่แย่แย่ เออนี่แหละค่ะ พี่น้องคะเมืองข้างหน้าก็ว้า
มียังล่ะ
มาแล้วมันจะปีนหัวปีนหาง
สิพาไปตอนไหนบัด
นี่ล่ะ
พี่น้องคะ
ไปละ
ไปพักผ่อนลูกมันสบายแล้ว
ดู
เอ๊ะว่ามันเอาบุญบังไฟมัน
เนี่ย เที่ยงเที่ยงกินข้าวแล้วก็นอน
ยา
กินข้าวกินยาแล้วก็นอน
ไอ้พ่อเอกพาแวซื้อร้าน
ไปนอนเวนไปนอนเวน
ไปหา
สี่โมง
พอดีเลย
ฝาก
อ๋อพอพอทอบบอกว่าปอมแปมมาตลอด
สี่โมงตื่นอาบน้ำแล้วก็ออกมาห้าโมงพอดี
สิเดี๋ยวออกมาขาย
อ่ะเดี๋ยวเราจะซ้อมอีกเพลงเดียวแค่เพลงโชว์นะครับ
ไปร้องเจอกันแล้วหน้างานนะ
ขายเสือเลย
แล้วก็พักผ่อนกันเลย
ไม่มีงานหนูก็ไปค่ะ
ไม่
พอพอกันไม่ได้นอนจน
อยากให้เอา
ใช่ใช่อย่าเบาหยุด stop ยูเมา
สอดแจงมานั่งกันหลายมือ
หาเจ้าเซ็กแล้วก็ลองในคอนเสิร์ตเลย
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
แต่ว่าต้องมาถ่าย
เราเหนื่อยด้วยกัน
มันช้อม
เอาตัวโลก
มันช้อมช่วงมัน
ไม่ขายเสื้อก็ให้เซ็นอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไร
ช่วง ห้ามเบานะ
เดี๋ยวจะให้แม่หน่อยมาขายได้บ่
อุ้ย
ขึ้นลิฟต์เลย
เออ
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ทีหลังนี่เนี่ยแจก
โอ้ยหลายไม่ได้แจก
ต่อดากต่อดาก
เฮ้ย
อาจารย์แม่
ปิดโทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้โหหญิงรัตนพรอันนี้คืออะไรวะ
เออ
คนแรก
ที่เกิดการมารุมมาตุ่มกันแล้วครับ
นี่นี่ พ่อมันยืนมาแล้วเอาแปะแปะเลย
หญิงแจกอะไรครับหญิงแจกแล้ว
เอาพอดีเลย
พอดีครับไอโฟนครับยี่ห้อมัน
อยากได้มีแต่คนขอ
เข้าไปจากโฆษณา
ยี่ห้ออุ้งอิง
ขยับให้
หมายความ
นี่ครับ
ท่านต่อไปนะครับเพื่อ
ว่าจังใดให้เฮาให้เฮาเป็นคนแกะไว้ให้โตบ่
เขาติดให้เลยเหรอ
แมนปิดให้เลย
กีฬาติดให้
อ้าว
นาตินไห
กีฬาติดให้พร้อมนะครับอ่าผู้ใดติดแล้วถอยออกมาด้วยครับมาเนี่ย
ไปติดเอาเด้อ
สลับกันเด้อจ้าอ้ายฝากโฮมน้ำแน่เอาเจ้าถือเอาโฮม
เขาเซ็นเป็นบ่เนี่ย
อันอันบันนี้กองดากเอาพ่อพ่อคิดตาบ่ต้องย่อลงนั่งนะครับ
สามร้อยครับ
อุ้ย
อ่ะให้เพิ่นเขานั่งเขานั่งกัน
ได้
โอเคครับเอาเลยท่านไหนครับ
มา
อย่าบอกว่าสามศูนย์นะ
มาแม่มาแม่
มันออกมาขึ้น
เดี๋ยวแม่รอคิว
มันออกมาขึ้นอีกสามศูนย์
พี่อันพี่พี่แปมพี่ป๊อปแปมสุดท้ายแต่เดใส่สิบหกให้คนเด้อ
ได้แล้วบ่
สุดท้ายคนละ
ติดแล้วบ่
ได้ที่เราครับจังติดเดี๋ยวว่าเอาไว้
เดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละ
ให้อีลาติดให้
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธาน
ไปหันกันได้ครับเดี๋ยวให้พ่ออาชิตตะไป
เดี๋ยวขอติดนั้นนะ
สวยเลย
เอาถอยออกมาให้ค่ะผู้ใดบันไดไปเอา
เอาเขาเลยครับเขากองเลยครับ
ครับ
อันนี้ใครทำ
อันแปะสติ๊กเกอร์ให้แล้วอันใส่ฟิลเตอร์ให้แน่เด้อจ้ะ
ได้แล้วครับถอยมู
แจกให้เลยนะครับ
แบ่งปันรอยยิ้มจ้า
อุ้ยโทษทีครับโทษทีครับ
ใครได้สติ๊กเกอร์มีแต่เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เส้นนี้แหละ
ติดทับเลยติดทับเลยติดทับเลย
ติดทับลิเวอร์พูลเลย
นี่ครับลิเวอร์พูลครับเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนใครบางคนครับเป็นผีแดงครับ
อย่าแทรก
อันนั้นจ่าฝูงเหมือนกันค่ะจ่าฝูงแดนใต้
อย่าแทรกกันครับอย่าแทรกกันครับพี่น้อง
ผู้ใดท่านไหนเขา
โอ้ไก่
ได้แล้วพอได้แล้ว
มา
หมาละมันนี่ที่จริงผมมีไล่เส้นยงหาเออมันหลบไปเลยถึงเหงือมั้งนี่
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ติดตรงกล้องเลยลูกติดตรงกล้องเลย
ติดกล้องพอดีเลยเหรอ
ไม่ห่างกันสิได้เก็บไว้ได้ป่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่ครับ
เออ
อย่าฉันแม่ด้วยนะ
จำว่าอย่าสั่นเลยครับอย่าสั่น
ยังไม่ได้ติดเข้าไปเลยครับ
สิบหกลูกเด็กคิดให้แม่แม่เท่าๆนั่นครับ
แม่เท่าๆเนาะ
ให้แม่เท่า
นี่เพิ่งซื้อมาว่านั่นนั่น
อ้าวพ่อพ่อหาแม่แกะออกมาให้น้อง
ผู้ใดขี่รถมาแต่เมืองน่านแล้วขี่มอไซค์มาแต่จังหวัดน่าน
จังหวัดกาญครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ไม่ไม่มีคนหนึ่งมาจากจังหวัดน่าน
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก็ได้ครับ
น่านเลยดิ
ให้เราติดติ๊กเกอร์คนเดิน
มางานนี้
อยู่ใส่
ครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
น้องใช่ไหมใส่ผู้ใดบ้านได้ตีนค่ะยับมาเด้อ
ยับมาจ้ายับมา
ลบทางให้ลบทางให้ผู้เพื่อนท่านได้ติด
พ่อจะคิดหอดขากล้องผมว่า
พี่แบมแบมเอาบ่พี่แบมแบมเอาแบบแกะหรือบ่แกะ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
เอาแบบบ่แกะ
นี่ครับ
พี่แบมแบมพี่นุ่มสอนว่าสัตว์อยู่ใส่แล้วไปพักผ่อน
ไปทีหลังไปพักผ่อนมาเลยครับ ตอนเย็นเจอกันตอนเย็น
ลาครับพร้อมเลยพี่น้องตอนแรกตอนเย็นเจอกัน
ว่าล่ะจะ ไปกินยานอนก่อน
เวลา
โอเคครับสำเร็จแล้วครับพี่น้อง
มา
อีหลาสิไปพักผ่อนแล้ว ขอบคุณมากๆด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับการรับชมครับ นี่ครับ
ไม่รบกวนนะครับ เราให้น้องอุ่นไปพักผ่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศงานเนาะ
แดนใต้เลยครับจ่าฝูงแดนใต้ครับ
ในย่านจากอีหลาเลย
เอาเสมอแม่ครับสุดยอดครับ
เตะเขาไรเนี่ยเศร้าเตะได้คนน่ะ
อือหือเอาเอาล่อมบุไร
กิมล่มเลยบ่
โอ้ล่มปิวแล้วครับล่มปิวแล้วสีฟ้าสีชมพู
แต่ละคนได้สติกเกอร์งามๆอืม
คือว่าเราเป็น
หมวยใส่หันไว้พ่อทายเบิ่งนะทางเลือกว่าติดติดแล้วเอาไว้พ่อทายเบิ่งนี่ครับสติกเกอร์ที่น้องติดให้พี่หมวย โอ้ยเบิ่งครับนี่สู้เขาไกลเลย
ปัญหาไม่มีร่มอยู่ไหน
นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
นี่นะคะสติกเกอร์ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยกัน โอเคลูกโอเค
ลงพิกัดที่ชัดเจน
อาอาจารย์แม่ อาจารย์แม่ มาให้ผมถ่ายเอาตรงสติกเกอร์ที่น้องติดให้หน่อย นี่ครับของอาจารย์แม่ได้ครับ
แม่ครับอาจารย์แม่สองเครื่องครับ
อาจารย์แม่นำร่องเลยนะครับเนาะ
ล่องเลยนะครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
เออเพื่อนเพื่อน J O 1 J O 2ก็ได้ผลบุญไปด้วย
ผมต้องขอ แล้วครับเมื่อเช้ามาไม่ไม่ได้ไม่ได้ทางขวางครับได้ทางตั้งครับไม่ได้ครับ
นี่ครับ ให้เห็นกันจ่าๆเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์แม่นำร่องด้วยนี่
ไม่มีปัญหาครับเราก็ช่วยช่วยกันนะครับ
โอ้โห
ได้แต่เมื่อคืนแล้วไง
ใครมาวันนี้ได้ติดได้ติดหมดแทบทุกคนเลยสำหรับใครที่อยู่นะ
ทีแรกนึกไม่ออก พอบอกแล้วอันเล็กแล้วลูกแดดก็ยังทีนี้เรียกทุกคนเลย เห็นไหมไม่งั้นพวกเราจะไม่ได้นะก็ยันแม่ไปเอาแล้วอันเล็กอะได้หรือแจกเขาหรือยัง
ครับ เออ
นางลืม
กี้เนี่ย
ลูกสาวนี่กี้ลืม
โอ้ย แข่งกัน
เออ
น้องเอเสียเอ
อันเดียวกันกับเมื่อคืน
แต่อันนี้บุกเอไง
ผมไม่ได้อิจฉาใครครับผมไม่ได้อิจฉาใครผมจะแต่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีครับเฉยๆสิบหกวันสิบหกโปรมาอีกแล้ว
นี่ครับ
ผมไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ผมก็ไม่ติดหรอก
นี่ครับ นี่ครับบิ๊กจอนครับ ไม่อิจฉาใครบิ๊กจอนบอกว่าไม่อยากให้ใครได้ดี
ครับผมไม่ได้อิจฉาใครครับ
อืม
แต่ไม่อยากให้คนอื่นดีดีดีครับ
จริงเหรอครับ บิดมอเตอร์ไซค์มาจากเมืองกาญ
อ่ะจริงนี่ครับ
โอ
เนี่ยเราถามอาจารย์แม่
้
ขับรถเครื่องจากน่านอีกคนไงน่าน
นี่เขามีจังหวัดน่านขับมอเตอร์ไซค์มาที่มาหาแม่เมื่อวานเนี้ย
เหรอ โอ้โห สุดยอดเลย
บิ๊กไบค์ครับผมแค่ร้อยห้าสิบครับ
เวลาเดี๋ยวจะได้เอง
อือหือ
ร้อยห้าสิบครับ
ขอให้
อืม
VIP คู่ก่อน
นี่ครับ
โอ้เนี่ยครับ
อ่าเป็นคนที่สามนะครับ ที่คุณน้อยมอบให้
อันนี้อะไรคะอันนี้ยังก็พอนี่เอาเว้า
เจโอทีมเจโอทีมเจโอทีม
ครับ มันเป็น JO Team Official นะครับของเรานะครับ
นี่ครับ J O J O ครับ
ที่สามนะครับที่ได้รับเกียรติจากครูน้อยนะครับ
โอ้ฉลองไอโฟนใหม่.